คันตีเหยื่อปลอมจากค่าย Pioneer ครับ รอบนี้มีเข้ามา สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกจะเป็นคัน Emotion ด้ามพุดเดิ้ลเป็นยาง EVA นะ Emotion จะมี weight เดียวนะครับ คือ แปดขีดหสิบหก lb มีทั้ง bait และ spinning เข้ามา แต่จะมีระยะ หกจุดหก ฟุตเท่านั้นนะครับ มีทั้งท่อนเดียวและ สอง ท่อน มีทั้ง bait และ spinning weight แปดขีดหสิบหก lb นะครับ เหมาะกับงานพวกปลาช่อน ปลากระสูบ ปลากระพง ปลาชะโดไซส์ไม่ใหญ่มากนะ มีทั้ง bait และ spinning ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นอาชัวนะครับ รุ่นอาชัวตัวนี้จะเป็น weight สิบขีดยี่สิบ lb ด้ามเป็นยาง EVA ทรงพุดเดิ้ลเหมือนกัน น้ำหนักคันเบามากครับ ตัวนี้น้ำหนักคันเบามาก มีเข้ามา สอง ระยะ ขนาด หกจุดหก ฟุตจะมีท่อนเดียวและ สอง ท่อนนะครับ มีทั้ง bait และ spinning ส่วนขนาด เจ็ด ฟุตจะมีแต่ สอง ท่อนเท่านั้นนะ weight สิบขีดยี่สิบ lb นะครับ Made in สิงคโปร์ด้วยของ Pioneer สนใจสินค้านะครับ ก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้ สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ